ครับผมตัวนี้เป็นรอก Penn นะครับ Penn เบอร์ เป็น Long Beach 65 นะครับ Made in USA นะครับตัวนี้ ก็ โครเมียมก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับแต่ก็มีรอย การใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ spool ไม่ขึ้นขี้เกลือไม่ขึ้นสนิมนะครับยังสวยๆอยู่การทำงานใช้ทำงานได้ปกตินะครับนี่หมุน <coughs> หมุนเบรกไม่ติดนะครับนี่ ผมเปิดเข้านี่ครับ ลื่นๆนะครับนี่ เดี๋ยวจะให้ดูตัว เปิดหน้ารอกนะครับนี่หมุน ทำงานลื่นๆเลยนะครับนี่ ครับ ตัว เข้าปกติ เบรก ดูเบรก ผมปรับเข้าเบรกไปนะครับ เบรก ค่อยๆเข้านะครับเบรก มันดันไม่ไปแล้วครับ ผมออกแรงดันเลยครับนี่ดันทั้งสองฝั่ง นี่ครับ เบรกใช้งานได้ครับนี่ครับ ดันไปตัวเสียงอีกเสียงให้มานี่อีกเสียงดังลั่นเลยครับ เดี๋ยวเข้าเบรกก่อน แม่ อีกเสียงสนั่นหวั่นไหวครับ ดูฝี spool อีกรอบหนึ่งนี่ ครับ หมุนติ้วเลยนะครับ ตัวนี้ผลิตอเมริกาด้วยนะครับไม่ใช่ของจีนนะครับเป็นของอเมริกานะครับรุ่นใหม่ๆจะเป็นของจีนหมดแล้วนะครับ สภาพก็ยังถือว่ายังสวยยังใช้งานได้ดีทุกระบบเลยครับ ด้านในโครเมียมเงาๆอย่างนี้ครับ ก็เป็นรอกมือสองนะครับไม่ได้รอกใหม่ ตำหนินิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆพอรับได้ นี่ครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวครับ ภาพ เสียง ไม่ติดไม่ตาย ครับ ครับ หมุนเข้านุ่มๆลื่นๆ หมุนเนียนๆเลยครับ เนาะ ก็ลองพิจารณาดูครับสนใจก็ ทักเข้ามา ทาง inbox ครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับกับวันนี้วันที่12ครับ จะสงกรานต์แล้วก็ยังเปิดอยู่นะครับยังส่งได้อยู่ว่า ส่งได้ตลอดนะครับผมถามร้านมาแล้วส่งได้ สนใจก็ตามนั้นครับ